สวัสดีค่ะช่วงนิทานก่อนนอนมาแล้ว วันนี้มีนิทานอีสปมาเล่าให้ฟัง5เรื่องพร้อมคติสอนใจ เรื่องที่1นิทานอีสปเรื่องสุนัขกับจระเข้ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสุนัขฝูงหนึ่งชอบมาดื่มน้ำบริเวณริมฝั่งแม่น้ำที่อยู่ใกล้ๆเป็นประจำจนกระทั่งวันหนึ่งมีจระเข้ตัวใหญ่ได้เข้ามาอาศัยอยู่ในละแวกที่เหล่าสุนัขดื่มน้ำ สุนัขตัวหนึ่งสังเกตเห็นตลอดเวลาว่าจระเข้นั้นคอยจับจ้องพวกมัน เพื่อรอให้พวกมันเข้ามาใกล้แล้วจะได้จับกินเป็นอาหาร เหล่าสุนัขจึงปรึกษากันถึงวิธีที่จะไปดื่มน้ำในลำธารที่มีจระเข้อยู่ได้อย่างปลอดภัย เหล่าสุนัขตกลงกันว่าจะผลัดกันวิ่งไปจิบน้ำที่ลำธารทีละนิด และรีบวิ่งหนีกลับออกมาแต่สุนัขแต่ละตัวต้องวิ่งไปมาหลายรอบกว่าจะดื่มน้ำอิ่ม เมื่อเจ้าจระเข้เห็นเช่นจึงตะโกนบอกพวกสุนัขว่า พวกเจ้าเชิญดื่มน้ำอย่างสบายใจเถอะข้าไม่คิดจะทำร้ายพวกเจ้าหรอก เมื่อได้ยินเช่นนั้นสุนัขตัวหนึ่งจึงกล่าวว่า ข้าไม่เชื่อคำพูดของสัตว์ร้ายอย่างเจ้าหรอก ในใจของเจ้าคงอยากจะลิ้มลองเนื้อของพวกข้าเต็มที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนฉลาดจะไม่หลงเชื่อคำลวงของคนพาล เรื่องที่สอง นิทานอีสปเรื่องสุนัขจิ้งจอกหางด้วน การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งหลุดออกจากกับดักของนายพรานมาได้เพราะดิ้นหนีจนหางขาดติดอยู่ที่กับดัก หมาจิ้งจอกรู้สึกอับอายมากที่หางด้วนเมื่อกลับเข้าฝูงจึงพูดจาหว่านล้อมให้สุนัขจิ้งจอกทุกตัวตัดหางทิ้งจะได้หางด้วนเหมือนกับตน ข้าเพิ่งคิดออกว่าหางที่เป็นพวงยาวนี่มันช่างเกะกะรุ่มร่ามจริงๆวิ่งก็ช้าข้าจึงตัดหางทิ้งซะ ทำให้สง่างามโดดเด่นและวิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย พวกเจ้าก็น่าจะตัดหางทิ้งเหมือนข้านะ แล้วเพื่อนๆของมันทั้งหมด ต่างก็คล้อยตามไปกับวาจาที่เจ้าเล่ห์นั่น สุนัขจิ้งจอกอาวุโสตัวหนึ่งที่คอยเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ใกล้ๆจึงพูดขึ้นว่า พวงหางที่ดูสวยงามของพวกเราเป็นสิ่งที่มีค่า เราควรภาคภูมิใจกับมันแล้วข้าก็เห็นว่าสุนัขจิ้งจอกหางด้วนไม่เห็นมีอะไรวิเศษตรงไหน เจ้าอย่าพยายามมาหลอกพวกเราให้ยากเลยดีกว่าเจ้าอับอายที่ไม่มีหาง ก็เลยคิดจะให้พวกเราตัดหางทิ้งเหมือนอย่างเจ้าใช่ไหมล่ะ ในเวลานั้นสุนัขจิ้งจอกหางด้วนรู้สึกสมเพชตัวเอง และอับอายเป็นอย่างมากส่วนเพื่อนสุนัขจิ้งจอกตัวอื่นเมื่อได้ฟัง ก็พากันเมินหน้าหนีไม่มีตัวใดหลงเชื่อและคิดอยากคบค้าสมาคมกับสุนัขจิ้งจอกหางด้วนอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งที่ตนเห็นว่าน่าอับอายก็ไม่ควรหว่านล้อมให้ผู้อื่นเห็นดีด้วย ผู้มีปัญญาย่อมไม่คล้อยตามคำพูดของใครง่ายๆ เรื่องที่3นิทานอีสปเรื่องหมาจิ้งจอกตกบ่อ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินซุ่มซ่ามพลัดตกลงไปในบ่อน้ำลึก และพยายามตะเกียกตะกายจนเอื้อมเกาะขอบบ่อไว้ได้ ไม่นานนักมีหมาป่าตัวหนึ่งเดินผ่านมาหมาจิ้งจอกจึงตะโกนขอความช่วยเหลือ ช่วยดึงข้าขึ้นจากบ่อน้ำนี้ที ข้าจะหมดแรงอยู่แล้ว หมาป่าชะโงกหน้าถามด้วยความห่วงใยว่า ทำยังไงถึงตกลงไปได้ล่ะ แล้วอยู่อย่างนี้นานหรือยัง ไม่มีใครผ่านมาช่วยเจ้าเลยเหรอ หมาจิ้งจอกพยายามควบคุมอารมณ์แล้วพูดขึ้นว่า ข้าก็หวังให้เจ้าช่วยนี่แหละ รีบดึงข้าขึ้นไปก่อนเถอะ แล้วข้าจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังอย่างละเอียดเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การลงมือช่วยเหลือย่อมดีกว่าเพียงผู้แสดงความเห็นใจ เรื่องที่4นิทานอีสปเรื่องงูกับปู การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง งูกับปูเป็นเพื่อนรักกันทั้งสองจะไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ ปูมีนิสัยชอบเดินไปด้านข้าง ส่วนงูชอบเลื้อยคดเคี้ยวไปมา อยู่มาวันหนึ่ง ปูเห็นงูเลื้อยคดเดี้ยวไปมาดูน่ารำคาญ ปูจึงบอกให้งูเดินเหมือนมันแต่งูไม่ยอมทำตาม ปูโมโหมากเมื่องูเผลอมันจึงใช้ก้ามของมันหนีบที่คองูจนตาย เมื่อเห็นร่างของงูยึดตรงแข็งทื่อราวกับท่อนไม้เจ้าปูก็พูดว่า ถ้าเจ้าเลื้อยตรงๆอย่างนี้เสียแต่แรก เจ้าก็คงไม่ต้องโดนลงโทษแบบนี้หรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ก่อนจะสอนใครควรทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้ได้เสียก่อน เรื่องที่5นิทานอีสปเรื่องนกเหยี่ยวแดงกับนกพิราบ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนกพิราบฝูงหนึ่งหวาดกลัวนกเหยี่ยวที่คอยโฉบจับกินเป็นอาหาร จึงประชุมปรึกษาหาทางแก้ไข นกเหยี่ยวแดงตัวหนึ่งอยากกินนกพิราบจึงออกอุบายเสนอว่า ทำไมไม่ให้ข้าเป็นหัวหน้าฝูงละข้าก็แข็งแรงไม่แพ้นกเหยี่ยว คุ้มครองดูแลพวกเจ้าได้ปลอดภัยแน่ ฝูงนกพิราบหลงเชื่อจึงให้นกเหยี่ยวแดงเป็นหัวหน้าฝูง นกเหยี่ยวแดงก็ตั้งตนเป็นพระราชาสวมมงกุฎอย่างสง่างาม ในเมื่อพวกเจ้ายินดีให้ข้าเป็นพระราชาของพวกเจ้าแล้วข้าก็ควรจะได้กินนกพิราบตัวอ้วนๆ เพื่อให้มีกำลังใจปกป้องพวกเจ้าได้ นับตั้งแต่นั้นมานกเหยี่ยวแดงก็จับนกพิราบกินทุกวัน โดยไม่ต้องโฉบจับให้เหนื่อยฝูงนกพิราบได้รับความเดือดร้อนมากต่างรำพึงกันว่า สมน้ำหน้านักเชียวที่โง่เขลายอมให้ศัตรูร้ายเป็นหัวหน้าฝูง จึงต้องพบความลำบากอย่างนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้แข็งแรงมักใช้อำนาจข่มเหงผู้อื่น